แบบกินตะเกียบแล้วเมื่อปวดนิ้วนิ้วก้อย
ปวดตะเกียบมันลื่น ตะเกียบลื่นมากไปสบายเลย
เฮ้ยมีเนื้ออีกจาน
เป็นอะไร ต้นน่ะต้องเพี้ยนแน่ๆเลยจริงๆด้วย
พี่ต้นเริ่มไปแล้วอะ
ไปนานแล้วด้วยเว้ยแบบจะทำเป็นแอปเงียบอะ
ในบ้านเนี่ยเขาปกติดีที่สุดในบ้านแล้ว
พยายามทำตัวขรึมให้ดูปกติเขาบอกคนบ้าทำตัวให้ทำแบบให้ตัวเองแบบเป็นปกติ
เขาว่าในเนี้ยไม่มีใครเต็มทั้งนั้นแหละ
จริงๆอ่ะเขาอะดูเหมือนไม่ปกตินะจริงๆแต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนปกติ
ไปไม่ได้ไป
พี่ต้น
โอ้ยมีมาอีกแล้วเย่
ขี้คังคก
เร็วไร
ทิชชู่ให้หน่อยดีตรงนั้น
ไส้ในเลยจ้า
ทิชชู่
ทิชชู่ไหน
อันนี้แซลมอนหรือเปล่า
ใช่
เอาแค่ไหน
กินได้ครับ
อ่ะ
แต่ว่าย่างดีกว่า
โอ้ยอยากกินปลา ชอบกินปลามาก เอาปลาเขาไปไหนแล้ว
โอ้โห เป็นทิชชู่ที่ก้อนใหญ่ด้วย
เนื้อใครไม่กินหอม
อย่าเอาขึ้นได้แล้วเก็บมันง่ายแล้วหอม
อร่อยไหม
ไม่ชอบเลย เนื้อปลา
ขอโทษนะ
เอาตับไหม
เอา
เอาตรงนี้ก่อนนะเอาเช็ดเตาก่อนนะ
มันเล็งจ้ามันเล็งมันเล็งเชิญจ้า
ตับมันมีชีวิต
เฮ้ยเพิ่งเล็งเชิญมาหาพี่มา
พี่เอาช้อนมาขูดไม่ดีกว่าเหรอเอาช้อนขูด
เฮ้ยเดี๋ยวเตาเขาไม่ช้อนเหล็กขูดเตาแบบนี้เดี๋ยวเตาเป็นรอยมันจะล้างยาก
ปอมาอะไรตรงนี้เนี่ย
ไม่เป็นไรเลย
อย่ายุ่งได้ไหม
ขอโทษค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
เชฟได้ตรงที่บัดดี้เขากินด้วยเขาไม่อยากให้บัดดี้
เอามากลวยมากองไว้ตรงนี้ได้ไหม
นี่นี่มันเป็นดูหน้าบัดดี้ หน้าเหมือนเด็กทารกเลยอ่ะ
นี่มีฟักทองด้วยแหละ เอาฟักทองไปปิ้งไหมลองดู
ตับมันมีชีวิตด้วยแบบ
บ้าคน
ดูดิดูดิ
เคยชอบกินนะแต่พอเริ่มรู้ว่าเป็นมะเร็งก็เลยเลิก
พี่รู้แล้วพี่กินใหญ่เลย
ไม่ไหวเลยปะ
อันนี้ไม่เอาออก
แอ
ให้ที่น้ำแข็งไว้
อุ้ยเหนียวจ้าแน่น
บัดดี้
อร่อยอ่ะ
บัดดี้เดี๋ยวเป็นมะเร็ง
เออมันมันทำไม่ทันแล้วล่ะเธอ เฮ้ยปิ้งมันดองทำไม
ก็อยากกินอ่ะ
เอาปลาสี
มันมีหอม
อยากกินปลาเอาปลาสีขาวอะพี่บอสชอบ
อ่ะ
เฮ้ยอันนี้หมูใช่ไหม
เอากุ้งหาย
บอส
ครับ อ่าหมูครับ
เกียบมัน เปื้อนเนื้อ
หมูอะหมูหมดแล้วเหรอ
ว่าจะซ้อมหลังกินข้าวไม่มีกระจิกกระใจจะซ้อมแล้วเนี่ย
อืมท้อง
เราต้องกินเราต้องกินให้มีความสุขต่อไปมันคือความสุขของเรา
เต็มแบบ ต่อ
ทุเรศเกินแกเต้นได้แล้วอ่ะ
เพื่อไปทดแทนซ้อมเสร็จแล้วโดนด่า
ใช่ครับเราต้องกิน
แล้วนี่เมื่อกี้ไปซ้อมครูเมย์ครูเมย์บอกว่าแต่ถ้าซ้อมเนี่ยแล้วถ้าฉันร้องไห้นะอ้าว ช่วยด้วยกดดันกันอย่างนี้ ช่วยด้วยครูเมย์พูดทำไมเนี่ย
กลัวครูเคียงเสียใจว่ะ
อืมกูคุตุ้ย
คือคือกลัวทำเต็ม
เออกลัว
เพราะว่าตอนแบบทำกับครูตุ้ยมันดีอ่ะแต่กลัวซ้อมใหญ่แล้วมันไม่ดีอ่ะ
สบาย เหมือนกัน ครูเมย์บอก
พูดน้ำหวานก็ดี
นะพอทำแบบ
กลัวแบบไปซ้อมใหญ่แล้วแบบมันไม่ดี
คุณนิวไม่ต้องกลัว
ให้สะโพกหลุดเลยนะ
มันสบายดีแน่นอน
อย่าได้กลัวไปเลยค่ะทำใจไว้ก่อนดีกว่า
เดี๋ยวเต้นแบบใส่เต็มเหนื่อยก็ครึ่งหลังก็ปล่อยไปสบายเลยเหนื่อยก็
นั่นแหละค่ะแล้วเดี๋ยวครูก็จะบอกว่า
มันเปลี่ยนสี
ทำไมร้องแบบนี้ล่ะลูก เดี๋ยวครูอยากเป็นวัวนะ อุ้ยครูเขาเกิดปีวัวเขาเลยครูเขาบอกครูเขาเป็นวัวโอ้
ครูอะไรครูกบอ่ะ
ใช่
ที่อยู่ดีก็บอกอย่า
แล้วทำไมไม่ไม่ใช่วัว
แล้วทำไมแล้วทำไมชื่อกบอ่ะ
ถามเขาถามเขา
กูกบดูอยู่
คล้ายกบ
ทำไมมันถึงเป็นอย่างเงี้ยเป็นสีเงินเงินเลยอะ
อันนี้ตับนะกินไหมตับครับ
ไม่ใช่ตับหมู
ทำไมพี่น้ำแข็งชื่อน้ำแข็งอ่ะหน้าเหมือนน้ำคำ
และ
ล้อเล่นครับ หล่อครับหล่อ
รู้รู้อันนั้นรู้
ไม่น่าเลย แบบเดิมก็ดีอยู่แล้วฮะ
โอ้ยปวดหัว
ที่ไข่ปลาดุกมัน
มาเลยจ้า
อยู่นะนี่นะอยู่เมื่อกี้พูดแบบ ชอบนึกถึงอะไรของสัตว์
มันนี่ยงจับหัวหัวนิ้ว
แบบ อย่างอีสุกอีใสคังคกอย่างเงี้ยมันจะเป็นยังไง
ให้หน่อยว่าร้อน
ที่ไข่ปลาดุก
เก็บยิ้มตาบอด
มันหันมาใคร
นั่งนั่ง
สิวสิงโตทะเลนี่มันจะเป็นไง
หนวดเต่ากินป่ะ
ต้องถามบอสบอส
มันคืออะไร
ตอนถามว่าขี้ไข่ปลาดุกเป็นไง
ไม่อะ
ให้เทม
มีเหรอ
มันก็เหมือนหอยธรรมดา
มีว่ามันจะเป็นเมือกเมือก
อ๋อเมื่อ
เหรอ
เมื่อปลาอันนี้ที่ใคร
ขี้ไข่ปลา
ยังไม่ถูกเลย
เฮ้ยมันย่างนานแล้วนะ
มีสองด้าน
ทิ้งไปทิ้งมากุ้งแบบสุกยาก
ด้านนี้มันยังไม่สุกด้านนี้สุก
ทำไมตอนนี้ไม่มีอาหารเลย
กุ้งบีบอยนี่หว่า
เออนั้นนั้นทำอะไรกันปล่อยเตาว่างกันนะ
นี่ไงใส่อยู่ ใครกินปลานี่
อันนี้ก็ย่างเดียว
คือปลาอะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน ปลาอินทรีไม่ใช่ ปลาปลาอะไรขาว
ปลาอันนี้ไง
ปลากระพง
ปลาสำลี ปลาสำลีไม่ใช่หรอ
ปลาฝ้าย
มีเหรอ
น่าจะเป็นปลา
ปลาต้นผัด
ปลาสำลี
ปลาสำลีมี พี่บอลไม่รู้จักปลาสำลีเหรอ
เนื้อมันแบบ
คือไม่
เยอะอะ
ไม่เคยไม่ไม่ไม่รู้จักปลาสำลีเลย
ไม่รู้เหมือนกันว่าปลาสำลีเป็นไงแต่รู้ว่ามีอ่ะ คือแบบเวลาไปร้านอาหารก็แบบคนถามเอาปลาอะไรคะ
อ๋อเหรอมีด้วยเหรอ
ปลาสำลีค่ะ
ปลาสำลีปลาอะไรนะ
ปลาสำลี
ปลาเหล่ามีอะไรวะ
ใครกินปลาหมึกเป็น
มันพี่แกไม่ไหวแล้วเกมดูแลบ้าง
พูดว่าอะไรนะ
มาไหวแล้วเนี่ย
เขาดูแลไม่รู้จะดูแลไงแล้วเนี่ย
บอสพูดว่าอะไร
หน้าบัดดี้เหมือนเด็กทารกมากอ่ะ
อันนี้อร่อย
โตแล้ว
อะไรนะ
โตแล้ว
โตแล้ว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  ใหญ่มากโตแล้วโตแล้ว
เอาเว้ยเอาเว้ย
โตแล้ว
บอสโตแล้ว
ต่อไปนี้ตอนต่อไปนี้น้ำมันจะพูดแบบพี่บอส
บอสตัวแล้ว
ข้าวตัวนี้นี่สิ
เอาจริงๆว่าถ้าบัดดี้ ถ้าตอนวัน battle แล้วบัดดี้ไม่ได้อยู่กับเขานะบัดดี้จะไม่แบบเป็นอย่างนี้
ดีงั้นมันคงเป็นเรื่องที่ดีมากบอส
ทำไมบัดดี้
มันเป็นเรื่องดีหรือไม่ดีตกลง
ครับ เลยโกรธบัดดี้ฮะ คือตื่นขึ้นมาเห็นนมหมีอะแล้วบัดดี้เห็นว่าอะไรวะ คือในห้องอะ ในห้องนั้นเห็นว่าที่มันมีมันมี บอร์ดอะให้เขียนอะแล้วเขาเขียนว่ารักพี่บอสนะแต่เขาบอกให้บัดดี้เขียนว่ารักเกมใช่ป่ะ บัดดี้เขียนว่าฝัน ฝันดี ฝันดีรักรักครับ รักครับ เออคือแกล้งทำเป็นร้องไห้เว้ยพอเมื่อเช้า นมตามีเขียนว่าอะไรวะ รักครับอาฟอาฟครับ
ไม่รู้เขียนอะไรเขียนเละเทะมากอะเขียนก่อนอาบน้ำ
ฮะบอส
อาฟ
อาบน้ำเสร็จทำอะไรต่อเขียนอีกนิดนึงก็นอน ไม่มีอะไรทำ
กินปลาหมึกไหมพี่ต้น
นะไม่เอา
นี่เนื้อหรือเปล่าอ่ะ
หมูหมดแล้วจ้า
พันนี้คงกรอบน่าดู
คือแบบเป็น มะเร็งแน่
กินแค่ปลา
โอ๊ยตะเกียบนี่
เออจานเกฟดูน่ากินมีสีสัน
พี่ปอแบบตักไม่ไหม้มาให้หมด
ไม่มันไหม้ทุกอันดูดิ
ทำไม่เป็นนี่หว่าทำทีละอันดิ
กินได้ เชื้อโรคไม่อยู่
อันนี้ไม่ไหม้
ไม่เป็นไฟ
เกลียดปิ้งแล้วอ่ะ
ปิดไฟ
ปิดมาวะ ชิ้นสุดท้ายอ่ะ
เอาของหวานอยู่ในตู้เย็นเหรอหรืออยู่ไหน
ไม่หรอกค่ะไม่บอกเขาหายค่ะ
กินเสร็จแล้วไปป้อนอาหารโจนี่นะ
ไว้อิ่มก่อนค่ะ
ต้องป้อนเลยเหรอ
ออกไปปุ๊บเจอนี่ได้สเต็กจานมาเริ่มเนี้ย
ย่างหมากินต่อ
เอาของโจนี่มาปิ้งต่อ
อะไรนะอะไรนะ
เอาของโจนี่มาปิ้ง
โอ้พี่ต้น
เอาปลาทองมาปิ้งต่อ
เขาบอกว่าของโจนี่เป็นสเต็ก
ว่าตอนนี้
อะ
พี่ไก่พี่ไก่ต้นใครเพอร์เจอร์
อุ้ยแม่หรอ
ผมว่าทั้งคู่
มันก็พอกัน
จริงๆก็ต้องคู่แต่พี่ต้นมากกว่าแล้วตอนนี้ ของ
คือนี่เริ่มตั้งสติได้แล้ว
ไม่ไม่
ต้น
เท่าเดิมเท่าเดิมแต่ว่าแค่พี่ต้นมากกว่า
โอ้โห
ดูเด็กชั่ว
ขนสับปะรด
คนเรานะ ต้องหา
โอ้ยแรงขนสับปะรด
เฮ้ย
คุณรักเคยบอกว่าบอสพูดเชื่อถือได้
เหรอ
ใช่เพราะบอสซื่อ มีอะไรพูดตรงๆซื่อสัตย์เหรอ
พูดเล่น
เฮ้ยไม่ใช่ดิซื่อ
ซื่อเป็นคนซื่อ
ซื่อใสเออ
ไม่ซื่อด้วย
แล้วบอสเป็นไงเจ้าเล่ห์เหรอ
บัดดี้ ชอบเถียงนะเดี๋ยวนี้
ไม่ ไม่รู้นิสัยตัวเอง
บอสจะบอกว่าบอสเจ้าเล่ห์
ถ้าคนซื่อถ้าคนไม่ซื่อเขาจะบอกว่าไงซื่อ
บัดดี้
พี่
พี่น้ำแข็ง
นี่เอามะนาวปิ้งเหรอ
ซื่อซื่อเบื่อ
ปิ้งทำไม กลัวมันน้อยใจมัน
บัดดี้
ถ้ากินอย่างนี้แล้วมีน้ำอัดลม